สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่อง อาการปลูกดอกปทุมมาแบบตัดขายดอก ว่ามีการเลือกการ สายพันธุ์หรือว่าลักษณะเด่นยังไงของสายพันธุ์ไหน เพราะว่าปทุมมามันมีหลายสายพันธุ์มาก เป็นร้อยเลยก็ได้ แล้วแต่ว่ามันก็มีบางพันธุ์ที่เขาขายไม่ได้ มันติดลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยต้องระวังด้วย แต่พันธุ์ทั่วไปนี่ก็สวยนะ สวยเยอะ ส่วนใหญ่ปทุมมาที่เขาเลือก เลือกไอ มาขายตลาดขายตัดดอกนี่มันก็จะเลือกแบบ เน้นกลีบแข็งกลีบทนแล้วก็ สี ว่าเราเน้นแบบไปงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูนะ ที่สวนก็มี ตัดขายดอกเหมือนกัน เป็นแบบ อ่าเป็นเริ่มอะค่ะ เป็นเพิ่งแบบเริ่มเปิดตลาดใหม่อะค่ะ ก็เลยจะพามาชมดูว่า มันเป็นยังไงว่าโอเคชอบไหม เดี๋ยวค่อยว่ากัน มาดูกันเลย อันนี้ละค่ะปทุมมาที่ตัดขายดอก ไอ้ที่เป็นดอกสีสีนี่แหละ สี สายพันธุ์นี้สายพันธุ์แดงชาโด แดง สดๆเนี่ยยังหาไม่เจอนะคะ ที่จริงมีแต่ว่ามันติดลิขสิทธิ์ เขาไม่ไอเขาไม่ขายอะค่ะ เราก็แต่สายพันธุ์แดงชาโดนี่ก็เป็นสีจริงก็จะออกบานเย็นตามรูปเลย ลักษณะของ ของตัวนี้มันจะกลีบแข็งทนดอกใหญ่เลี้ยงง่าย พื้นที่แห้งแล้งนี่ทนสุดเลย เพราะว่า อยู่บ้านรัฐเนี่ยสารคามเนาะ มันจะ มันจะแห้งแล้งนิดนึงฝนชอบทิ้งช่วง นี่แหละ แดงชาโดกลีบจะแข็งๆหน่อย กลีบเขาอะ แข็งทนนะคะ อยู่ได้นานหลายวันเนี่ย อันนี้ขนาดอยู่ในแบบนี้หักง่ายเลยนะ หักหักยากนะ อันนี้ลักษณะของแดงชาโด แล้วเขาเลือกกันยังไงทำไม ต้องเลือกสีด้วย สีของแดงชาโด ที่จริงเขาไม่ได้ดูที่สี อย่างเดียว เขาต้องดูที่ความทนเนาะ ความทนของดอก ปักแจกันได้นานแค่ไหน สองสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าอยู่ในต้นเนี่ย เป็นเดือนค่ะ กว่าจะโรยแต่ละดอกเนี่ย อันนี้คือแดงชาโดกลีบแข็งสีสด เน้นแม่สีเลย แล้วก็ตัวหนึ่งจะเยอะหน่อยก็คือสีขาวนะ เขาจะชอบสีขาวกันเยอะ เพราะว่าช่วง ช่วงที่ปทุมมาออกดอกคือหน้าฝน หน้าฝนเนี่ย จะจะคาบเกี่ยวกับ เข้าพรรษานานหน่อย เข้าพรรษา งานมงคลไม่ค่อยมี ก็จะมีแต่ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่งานขาวดำ พามาดูดอก สีขาวเขาจะชอบสายพันธุ์ขาวมะลิ ขาวมอนบาง ขาวมะลิอะค่ะ อันเนี้ยสีขาว มันรูปทรงมันสวยด้วย รูปทรงมัน กีบประดับมัน กบเข้าอ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมโฟกัสไม่ได้เลยเนี่ย กล้องเรา โอ้ย อืม อันนี้ขาวมะลิรูปทรงดอกมันเห็นไหม มันจะแบบกีบบนมันจะ ไอ้กบเข้าข้างในอ่ะ บาง บางสายพันธุ์มันก็จะบานออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนเขาก็จะจะไม่ชอบ แต่ที่นิยมเยอะสุดก็คือขาวมะลิ ที่ถ้าสำหรับสีขาวนะ อันนี้กีบแข็งอยู่ ก้านดอก อาจจะสั้นกว่าแดงชาโดแต่ว่า ก็ใหญ่ ก็ก้านใหญ่อยู่ แข็งแรงมาก ขาวมะลิโอเคเลย ขาวสโนขาวเชียงรายก็ได้ แต่ไม่สมบูรณ์ ความสวยไม่สมบูรณ์เท่ากับขาวมะลิ ทีนี้เป็นสีชมพู สีชมพูมันมีหลายชมพูนะ มีเชียงใหม่พิงค์ขาว อ่า ชมพูมะลิ อ่า แล้วก็อันชมพูผีเสื้อ หกศูนย์สองดอยตุง แต่ที่รัฐปลูกมานะ เชียงใหม่พิงค์ก็ถือว่ากีบบางอยู่ แต่ทรงดอกสวยเหมือนดอกบัวเลย แต่ค่อนข้างจะกีบบางนิดนึง ถ้าตัดขายก็น่าจะพอได้อยู่ แล้วก็ชมพูมะลิ ชมพูมะลิก็ค่อนข้างจะ โอเคอยู่ โอเคอยู่ ถือว่าดอกสามารถตัดดอกขายได้ ก็ไม่ถึงกับแข็งมาก แล้วก็มีอันเนี้ยชมพูผีเสื้อ ชมพูผีเสื้อ ลักษณะดอกแบบนี้ กีบแข็งอยู่ อันนี้ทน อันนี้ทน ชมพูผีเสื้อนะ ทน ยาวด้วยสูง ก้านดอกยาว พวกเนี้ย ชมพูผีเสื้อ มันจะสวยออกสไตล์วินเทจนะแบบ เออ ดูสิ ลักษณะดอก แล้วก็จะมีอ่าหกศูนย์สองดอยตุงเนาะ หกศูนย์สองดอยตุงก็โอเค กีบแข็ง นี่ กีบมันแข็ง ขา ก้านขาก็แข็ง พวกนี้ทนค่ะ ดอกมันจะทน เขาจะชอบ ร้านดอกไม้คือ คือการจัดดอกไม้เขาก็ปัญหาหนึ่งของเขาก็คือจัดได้นานไหม จัด บางทีก็มีที่กลางแจ้งเหมือนกันนะ ถ้าจะเป็นพวกแบบ เบญจมาศมามันอาจจะไม่สู้ อาจจะไม่สู้เท่าปทุมมา ปทุมมาก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของดอกไม้ แต่ถามว่าจัดสวยไหมเนี่ย สวยเหมือนกันแต่ขึ้นอยู่กับความนิยมมากกว่า แต่มันลักษณะเด่นของดอกไม้แต่ละทรงมันก็แตกต่างกันอยู่ ต้องเลือกตาอ่าเลือกใช้ตามความเหมาะสมตามงานหรือความนิยมด้วย นี้ ส่วนอ่าสีแดง สีแดงเหรอ สีแดงมีอีกอันนึงนะ แดงดอยตุงก็โอเค แข็ง ความนิยมก็เยอะ เดี๋ยวพาไปดู นี่ค่ะแดงดอยตุง แดงดอยตุง กลีบแข็งขาก้านแข็งด้วย ไม่อ่อนแอ อันนี้คือแดงดอยตุงลักษณะเด่นก็จะเป็นสี สีจะค่อนข้างไปทาง ชมพูม่วงอ่ะ บานเย็นม่วงประมาณนี้สีจริงนะ จะออกไปทางนั้น แดงดอยตุง ในรูปมันอาจจะไม่ค่อย ในรูปอาจจะไม่ค่อยนี้เท่าไหร่ เออ แต่แดงดอยตุงโอเคอยู่ ในเรื่องของการตัดดอก แล้วก็อีกสีหนึ่งที่เขาจะเอาไปแซม คือเขาก็จะพยายามจัดแล้วก็หาหาสีตัดใช่ไหม เดี๋ยวมาดูเขียว เขียว อ่า จะ ก็จะมีเขียวด้วย บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบเขียว แต่เขียวเนี่ย มันก็ ใช้ในการจัดงานได้ดีนะ โดยส่วนตัวมันอาจจะดูไม่สวยไม่โดดเด่นใช่ไหม เวลาปลูก แต่การจัดงานนี่เขาต้องการหลากหลายสี เขียวนี่ เขียวช็อกโกแลตเลย แข็งมากดอกใหญ่ ตัวเนี้ย หนักด้วยแหละ ก้านใหญ่ดอกใหญ่ แต่อันนี้ยังถือว่าไม่ใหญ่มาก <laughs> แต่ว่าที่จริงแล้วมัน เป็นสายพันธุ์ที่ดอกใหญ่ก้านใหญ่หนัก อืม สีเขียว ที่สวน อ่า อันนี้เป็นสายพันธุ์ที่สวนปลูกเน้นตัดดอกนะคะ ก็จะมี ก็จะมีประมาณนี้แหละ ส่วนสายพันธุ์อื่นๆเยอะมาก ก็มีปลูกเหมือนกัน แต่ว่าจะเน้นปลูกแบบประดับถ่ายรูป เชียงใหม่พิงค์เนี่ย แล้วเน้นไปถ่ายรูปมากกว่า สวยอยู่แต่ว่าสวยแบบ สวยแบบ ระยะ อ่า สวยแบบถ่ายรูปอะ ก้านสูงด้วย ถ้าเชียงใหม่พิงค์ เดี๋ยวถ้าไหน เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงที่ ตัด อ่า ไม่ได้ตัด แปลงที่ปลูกเพื่อความสวยงามถ่ายรูปเยอะเหมือนกัน อันนั้นน่ะ สำหรับปทุมมาได้แทบทุกสายพันธุ์แหละ เพราะว่ามัน พันธุ์ไหนก็สวย มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ดูหลากหลาย เดี๋ยวจะพาไปชมคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ